ทุกวันนี้ต้นไม้ที่บ้านพี่เยอะมาก
ผมไม่กล้าครับแค่
จริง พี่ก็หาเวลาว่างทำให้ประโยชน์เยอะ
อยู่กับสิ่งที่มันแคบๆเยอะกรอบสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นการ
ๆอ่าไหนคะ
ประเมินวัตถุที่มัน
อ่าเจ้ผมสวย <laughs> นี่พี่ไปตัดผมมาแล้วเนี่ย ผมสั้นลงแล้วเนี่ย
เรายังคำนวณไม่
ตัดผมตั้งแต่พี่ที่เขาบอกว่าจะเริ่มปิดล็อกดาวน์พี่ก็เลยรีบไปตัดผมเลย
แฟนคลับเยอะมากเลย
อืม
ไม่ได้คิดไปขนาดนั้นเลย
ตอนนี้ต้นไม้อยู่ไหม ต้นไม้ยังอยู่ค่ะ แต่ก็มีบางต้นที่ตายเพราะว่าตอนที่พี่ไปแข่งเดือนกว่าๆต้องเข้าใจว่าต้นไม้มันขาดน้ำมันก็ตายบ้างและไม่ตายบ้าง เพราะว่าพี่ก็เอามาข้างนอกแล้วช่วงนั้นแบบฝนตกบ้างไม่ตกบ้าง ก็ช่วงมีฝนมันก็ยังโอเคใช่ไหมต้นไม้มันไม่รดน้ำ2 วัน3 วัน มันก็ยังโอเค แต่ว่าไม่รดเป็นอาทิตย์มันก็ไม่ไหว มันต้องลาก่อนจ้า
ใครหรือครอบครัว
อืม เนี่ย
ที่ต้องไปลองเองแล้วถึงจะ
นะ ลองดูในการออกกำลังกายจริงๆ พี่อยากให้ทุกคนสุขภาพดี
นำไปปรับ
ช่วงเนี้ยแบบ
มันเป็น
เปิด YouTube ก็ได้แบบ
แล้วก็
เบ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 ้เออ เบเบ้เนี่ยก็ทำอ่ะเขาทำดีมากเลยนะ แล้วก็สนุกด้วย แล้วก็เป็นท่าแบบไม่ยาก
หลายท่านเห็นในความจริงใจตรงนี้ก็เลยเกิดเป็น
อืม
ความเข้าใจเกิดมาเป็นความรักเราอะไรต่างๆผมก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนเลยที่
มานานยังมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้ว ใช่ มาครึ่งชั่วโมง วันนี้มาครึ่งชั่วโมงมานานแล้วนะเนี่ย พี่จะติด top ไหมเนี่ยอันดับหนึ่งอะ
รู้จักนางเอกที่ชื่อแอปทักษะออน
ออกกำลังกายยังไงไม่เหนื่อย ฮ่าฮ่าฮ่าเหนื่อยค่ะ ออกกำลังกายไม่มีหรอกที่มันไม่เหนื่อย แต่ว่าเราออกกำลังกาย ต้องบอกว่าเราต้องออกกำลังกายให้มันมีความสุข เพราะว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ซ้อมหนักไม่ได้อะไรใช่ไหมการออกกำลังกายของพี่คือต้องพี่ต้องเป็นวันไหนขยันพี่ก็จะออกกำลังกายนานหน่อย แต่ว่าวันไหนที่ไม่ขยันเราก็ต้องจัดโปรแกรมของตัวเองว่าเราออกกำลังกายยังไง จะไม่รู้สึกว่าเราบังคับตัวเองมากเกินไป
ผมไม่ทราบ
ออกกำลังกายให้มันชิลๆรู้สึกว่าเราทำวันเนี้ยโอเคแล้ว เราไม่ต้องไปกังวลว่าวันนี้เราออกน้อยไปหรือเปล่า วันนี้เราออก20นาทีเอง วันนี้เราออกแค่30นาทีเอง มันจะถึงไหม เราไม่ต้องกังวล เราคิดซะว่าออกกำลังกายเราเพื่อสุขภาพ เราออกวันนี้เราโอเค วันพรุ่งนี้หรืออีก2วันข้างหน้าเราออกให้เยอะกว่าเดิม แค่นั้นเอง ยิ่งวันไหนเราขยันแล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราออกกำลังกายได้ดีจัง ทำให้นานทำได้เยอะ แต่ถ้าเรารู้สึกวันนี้โอ้วันนี้ร่างกายไม่ค่อยโอเคเลย แต่ว่าอยากออกกำลังกาย เราก็เลือกออกกำลังกายที่มันไม่หนักเกินไป แล้วเราสามารถทำได้แล้วรู้สึกว่ามันไม่บังคับตัวเองอะเออ แล้วมันจะออกกำลังกายได้ตลอดจริงๆ
ก็ happy เราก็
อืม เวลา เวลาคนออกกำลังกายทุกคนจะรู้สึกว่า วันนี้เหนื่อยจังเลยอะโอ้ไม่อยากออกแล้ว ขี้เกียจจังเหนื่อยจังอะไรเงี้ยมันทำให้ คนแบบ ไม่อยากออกกำลังกายอะเอออันเนี้ยพี่เข้าใจ แล้วยิ่งออกกำลังกายคนเดียวมันจะยิ่งเบื่อใช่ไหมลองชวนเพื่อนดิโทรวิดีโอคอลไปก็แบบเฮ้ยแกออกกำลังกายออนไลน์กันไหมจะได้ออกเป็นเพื่อนกันเอออะไรเงี้ยก็สนุกสนานไปอีกแบบ พี่ก็ใช้เหมือนกัน พี่ก็โทรไลน์กลุ่มเหมือนกัน ตั้งไว้4คน ออกกำลังกายพร้อมกัน ก็สนุกกันไปอะไรเงี้ย สนุกสนานกันไป แล้วก็หาวิธีการออกกำลังกาย เท่าที่เราทำได้ เดี๋ยววันนี้พี่บอกเลยว่า วันนี้ พี่จะออกคลิปออกกำลังกายให้ ใครจะชอบท่าไหนอะไรอะไรก็ไปดูกันนะ ใครมีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไร ก็ดัดแปลงเอา เดี๋ยวพี่ก็จะพยายามลงคลิปออกกำลังกายให้ได้ อย่างน้อยก็ได้สักอาทิตย์ละครั้งก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ อันนี้คือท่าที่พี่ออกกำลังกายจริงๆอยู่ที่บ้าน
เป็นสิ่งที่ ผมฝันมาตลอดเวลา
ที่พี่ทำ แล้วก็จะมี
ที่ออกมานับ
ส่วนเรื่องวิ่ง ช่วงนี้ถ้าใครออกไปวิ่งข้างนอกได้ก็วิ่ง ถ้าใครออกไม่ได้ ฝนตกก็อยู่บ้านนะคะ แต่มันจะเป็นหวัดเอา
เป็นซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าต้อง
วันนี้ อุ๊ย พี่ไลฟ์นานแล้วเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพี่ไลฟ์ไปเท่าไหร่ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหม
ต้องการที่จะเขียนเพลงที่จะให้กำลังใจ
เสื้อสวยใช่ไหม อ๋อ เสื้อ Under Armour นะคะ
มาอยู่ด้วยกันอีกซึ่ง
เสื้อสวย มีแต่คนชมเสื้อสวย
ในวันนี้
อวยพรวันเกิดหน่อย สำหรับคนที่เกิดวันนี้นะคะ พี่กี้ พี่อ่านก็อ่านในนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ใครที่เกิดวันนี้เนี่ยคะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไลฟ์บ่อยๆนะคะ ส่วนมากถ้าพี่ไลฟ์พี่ก็จะไปไลฟ์ใน IG เพราะว่าใน IG พี่ว่าเขาเป็นส่วนมากก็จะเป็นแบบ คนที่เป็นแฟนคลับที่เขาเข้าใจไง เขาก็จะติดตามแล้วดูแล้วมันง่ายเนี่ย แต่ว่าในนี้มันก็จะเป็นแบบ อาจจะแบบใน TikTok มันก็อาจจะมีเด็กเยอะเล่นเยอะ คนอื่นเล่นเยอะที่แบบ มา เนี่ย เดี๋ยวอย่ามาเกรียนในเนี้ย มันก็ไม่โอเคหรอกเนาะ
ได้รู้จักกับเราอีกครั้งหนึ่งนะ
ไลฟ์ IG ใช่ไหม ได้ IG ดีกว่าเนาะ
ยังรอคอยที่จะฟังเสียงของพันธุ์อยู่แล้วก็ยัง support ตลอด
เราบอกว่า TikTok มันไม่แจ้งเตือนนะคะ
ก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะขอขอบคุณ
ใช่ไหม
แพท Power
ไม่รู้เหมือนกัน
วรการนะคะแล้วก็คุณฟลุ๊กไอน้ำมากๆที่มา
<laughs> เมื่อกี้ใครพิมพ์ว่านอนตีขนอนตีขา เอ้ยจริงๆ นอนตีขา ก็ถือว่าเราออกกำลังกายนะ อยู่ว่างๆก็นอนดูทีวีอะไรไป แล้วก็นอนตีขาไปบ้างอะไรบ้าง วิดพื้นอะ ท่าง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย วิดพื้น วิดพื้น แขนเราจะได้สวย หน้าอกเราจะได้สวย ปีกหลังเราจะได้สวยด้วย <laughs> สั่งเม็ดฟูยังไงเหรอ พี่บอกแล้ว เม็ดฟูให้ add ไป แล้วพี่ไหนลองตอบดิว่าถ้าพี่จะพิมพ์ในเนี้ย พี่ต้องพิมพ์ยังกดตัวไหนอะ ไหนอะ ถ้าใครจะซื้อเม็ดฟู ถ้าใครจะฟูให้ add นุศรา13ไปนะนี่นะคะ ID add นะ แอดนุศรา13ไป แต่ถ้าใครจะสั่งหมวกให้สั่งเป็นกรอกแบบฟอร์มในเพจนุศราต้อมคำเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะมีแอดมินส่ง แอดมินตอบให้นะคะ ตอนนี้ยังสั่งได้แต่ว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว หมวก pre-order วันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่เม็ดฟูอ่ะเขามีโปร2หลอดอ่ะ999ส่งฟรีพร้อมกระบอกน้ำนะคะ โปรจนถึงสิ้นเดือนสิงหา เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ เพราะพี่บอกว่าการที่เราจะกินอะไรไปเราต้องรู้ข้อมูลที่แน่ชัดนะ ว่ามันปลอดภัยไหมสำหรับเราไหม มันเหมาะกับเราไหม อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจซื้อ ไปสอบถามข้อมูลถ้ามันโอเค แล้วรู้สึกโอเค แล้วถึงค่อยสั่ง นาฬิกาสวยใช่ไหม อ๋อ นาฬิกาสวยใช่ไหม Apple Series 6 นะคะ Apple Watch Series 6 นะ ขอท่าลดต้นขาหน่อย พี่บอกไปแล้วว่า ถ้าเราวันนั้น ถ้าเรารู้สึกเราเหนื่อย เรานอนดูทีวี เราก็ทำท่าเตะขาไป ขึ้นลง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กางขาบ้าง นี่ ก็ช่วยได้เหมือนกัน วิดพื้นกี่ครั้ง ปกติพี่วิด 30 ครั้งค่ะ เราก็จะพยายามวิดก็คือ 1 เซตอะก็ให้ได้ทั้งหมดประมาณ 8-10 ครั้ง ถ้าใครสามารถวิดได้นะ จะวิดแบบเป็น full body ก็ได้ หรือว่าจะคุกเข่าวิดก็ได้ แล้วแต่เราว่าเราทำได้ไหม แล้วถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นน่ะ เราไม่ต้องไปกดดันตัวเองว่าเราจะต้องทำถึง โห ครบยก ครบเซต อะไรอย่างเงี้ย เอาทำที่เราทำไหวพอ ออกกำลังกายยังไงให้มีความสุข นี่แหละ นี่คือ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่พี่ทำอยู่ทุกวันคือออกกำลังกายมาแล้วมันต้องมีความสุข ต้องไม่รู้สึกว่ามันบังคับตัวเองจนเกินไป พี่เป็นแอดมินขายเม็ดฟูนะ ที่พี่ให้ add ไลน์ไปอ่ะ แอดนุศรา13.13ไปอ่ะ พี่ก็เป็นแอดมินอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นพี่ก็จะไปตอบให้น้องๆทุกคนในนั้นเหมือนกัน แล้วก็จะมีแอดมินช่วยอีก2คน เพราะว่าพี่จะบอกเลยว่า พี่เห็นข้อความพี่ตาลายอ่ะ วันแรกแค่พี่แค่บอกว่าในไลฟ์ว่า ลองไปดูนะ ไปสอบถามดูได้นะ วันนั้นนะเที่ยงคืนพี่ตาลายมาก พี่ต้องลาขอลาเลยอ่ะ ขอลาไปนอนก่อนไม่ไหว
ทรงผมกลับทำให้ผม
พี่กินอะไรเหรอ พี่กินวันนี้พี่กินคิวมินซีผสมกับกาแฟวันนี้ พี่เพราะว่าพี่อยากกินกาแฟด้วยแล้วก็อยากกินแบบเราไม่ใช้น้ำส้มคั้นสดแต่ว่าเราใช้คิวมินซีผสมเอาอร่อยเลิศไปอีกแบบหนึ่ง
ทั่วไปหรือ
ไปดูวิธี เซอร์เบียชนะโดมินิกันเหรอ 3-0 เลยเหรอ โอ้เซอร์เบียมาแรงมากค่ะ เพิ่มกล้ามเนื้อท่าไหนดี ถ้าอยากเพิ่มกล้ามเนื้อพี่บอกเลยว่าเราต้องเล่น weight training พร้อมกับกินโปรตีนไปด้วย พี่ก็กินโปรตีนทุกวัน หลังออกกำลังกายพี่กินโปรตีนทุกวัน อย่างน้อยพี่ก็กินโปรตีนคือให้ได้ประมาณสัก30กรัม นี่แค่น้อยหนึ่งนะ3กรัม แต่ว่าพี่กินโปรตีนจากอาหารด้วย อาหารนี่คืออะไร พี่กินไข่ต้มวันละ4ฟอง ถ้าพี่อยู่บ้านเฉยๆเนี่ย พี่ก็กินพยายามกินไข่ต้มด้วยวันละ4ฟองอะไรแต่ว่าจะไม่กินไข่แดง กินไข่แดงแค่วันละฟอง แต่ว่ากินไข่ขาวประมาณ4ฟอง แล้วก็กินโปรตีนอีกประมาณ30กรัม ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าพี่เล่นไม่ได้เล่นเพื่อโหพี่จะทำกล้ามเนื้อขนาดนั้นอะไรเงี้ย พี่เล่นเพื่อให้ได้สุขภาพ สุขภาพเลยจริงๆ เล่นเพื่อสุขภาพเลยจริงๆ ส่วนเรื่องหุ่นเรื่องมันจะ firm ขึ้นมาทีหลังก็คือ แล้วแต่เรา แล้วแต่วินัยของแต่ละคน อยากได้หุ่น อยากได้สุขภาพต้องมีวินัย2เท่า ถ้าอยากได้สุขภาพอย่างเดียวอ่ะ เหมือนพี่อ่ะ พี่อยากได้สุขภาพอย่างเดียว พี่ก็มีวินัย บ้าง แต่ก็ไม่ถึงว่าต้องกดดันตัวเองจะต้องทำทุกวัน หรือว่าจะต้องทำให้ตัวเองเหนื่อย แต่ถ้าอยากได้หุ่นน่ะ ต้องมีวินัยในการกิน เพิ่มอีกหนึ่ง ให้น้องๆเลือกเอา ขอสูตรอาหารนะคะ อุ้ยอาหารเนี่ย พี่กินปกติเลย พี่ไม่มีสูตรอาหารในการกิน พี่บอกเลยว่าพี่อยากกินอะไรพี่กิน แต่พี่เน้นไปเน้นออกกำลังกาย แต่อย่างน้อยอ่ะพี่จะเลือกกินของที่มันมีประโยชน์และมีโปรตีนในแต่ละมื้อ แค่นั้นเอง อย่างเงี้ย พี่จะกินข้าวผัดกะเพราหมูสับ แต่พี่จะกินไข่ต้ม2ฟอง เพิ่มไปด้วย บวกไปด้วยอย่างเงี้ย จากพี่เลือกกินข้าวขาว พี่ก็ไปเลือกกินข้าวกล้องแทนอะไรอย่างเงี้ย พี่กินอย่างงี้เอง ผักอ่ะ บางวันอ่ะ บางคนไม่ชอบกินผักหรอก ใช่ไหม บางคนก็ชอบกินผัก ต้องมีผักทุกวัน เพราะเรารู้สึกว่าการที่เรากินผักแล้วมันได้คุณภาพ มันได้สุขภาพอ่ะ มันมีวิตามินอ่ะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วกินแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันดี มันรู้สึกดี อันนี้เป็นความสุข จากทางจิตใช่ไหม ที่เรากินผักแล้วเรารู้สึกดี แต่ว่าที่ Organic Seed อ่ะ เขามีผงผัก แบบเขาทำมาเป็นผงผักมาให้เราเลยนี่คือผงผักในส่วนผสมนั้นน่ะเทียบเท่ากับเรากินสลัดผัก2จานใหญ่ พี่ก็กินพี่ก็เลยเลือกกินเป็นผงผักแทนของ Green Mix อ่ะพี่ว่าพี่เคยลงใน IG อยู่นะ เนี่ยถ้าดูในสตอรี่พี่ตอนเนี้ย พี่กินผงผักอันนั้นอะโดยที่พี่ไม่ต้องไปกิน ผักสดๆในสลัดที่เราไอ้นี่เลยพี่ก็ใช้อย่างนี้แทนเพราะว่ามันง่ายและมันสะดวกแล้วช่วงเนี้ยคือเราหลีกเลี่ยงที่จะออกไปข้างนอกด้วย เราจะไปซื้อผักทุกวันบางทีเราก็กินบ้างไม่กินบ้างบางทีก็ผักเน่าในตู้เย็นเพราะว่าเราก็มีเวลากินบ้างไม่กินบ้างอะไรเงี้ย เออ ใช่ไหม มาไลฟ์นานกันนี่มาไลฟ์จะเป็นชั่วโมงแล้วนะคือวันนี้เราก็ ว่างไงวันนี้วันอาทิตย์ว่างก็เลยมาไลฟ์ กับใน TikTok นานๆทีจะมาไลฟ์ทีหนึ่งส่วนมากก็จะไปไลฟ์ใน IG อย่าลืมนะ อย่าลืมว่า วันนี้ pre-order หมวกวันสุดท้ายนะ ไปสั่งในเพจนุศราต้อมคำได้ วันสุดท้ายแล้วจ้าวันสุดท้ายแล้วจ้า แล้วก็ร้านพี่นาเลื่อนเปิดนะจ๊ะจากวันที่28นี้เลื่อนไปก่อนเพราะว่าตามนโยบายของรัฐ อาจจะเป็นเดือนหน้าวันไหนไม่รู้แต่เราจะมาบอกอีกทีว่าพี่นาเขาจะเปิดร้านวันไหนนะเขาจะเปิดร้านอเมซอนวันไหนก็ไม่รู้ เดือนหน้านะเขาเลื่อนไปเดือนหน้าแล้ว แล้วก็ อะไรอีกอะไรอีกเดี๋ยววันนี้พี่จะลงคลิปออกกำลังกาย อยากขาเล็กใช่ไหมคะแล้วก็เล่นเวทเน้นขาไปวิ่งไปเดินออกกำลังกายนะคะ นอนอยู่บ้าน ดูทีวีก็ตีขนอนตีขาไปเห็นไหม เรามีวิธีการออกกำลังกายเยอะมาก โอ้คอมเมนต์มาเยอะมากผงผักสั่งที่ไหนคะสั่งที่ Organic Seed นะคะในนี้มันพิมพ์ยังไงอ่ะเธอ เข้าไปดูใน story พี่ตอนนี้พี่แท็กของ Organic Seed ไปผงผักอะที่เป็นซองที่เป็นซองที่เขาทำสำเร็จมาแล้วอะคือมันกินง่ายมากมันกลิ่นเหมือนชาเขียวเลย พี่ชอบกินผง Green Mix เนี่ยผงผักเนี้ยผสมกับโปรตีนทุกวัน แล้วพี่ก็ดื่ม
พี่เขาไลน์มาว่าแบบพี่เพลงมาติดบิลบอร์ดนะ
ยายนาซื้อเครื่องสกัดใหม่มา <laughs> เพราะว่า ก็ซื้อมาน่าจะมาหลายบาทอยู่นะ <laughs> ตอนนี้นะพี่นาก็ทำน้ำกระชายสกัดอยู่นะคะสั่งได้เดี๋ยวแกจะเปิด pre-order เป็นพักๆแล้วเข้าไปดูนะว่า แกเปิดเมื่อไหร่ค่อยไปสั่งดูน้ำกระชายนะ เขาบอกอร่อยมาก กินแล้วมันมีประโยชน์นะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็เงียบกริบ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีที่ไหนให้เล่นเลย
ผงผักไม่ขมเลย พี่บอกว่าไม่ขมเลย มันจะกินเหมือนชาเขียวเป๊ะเลย บางคนก็กินเหมือนคล้ายๆมากินแบบชาเขียวลาเต้อะเขาก็ใส่นมใส่น้ำแข็งไปแล้วก็เอาผงผักกิน คนๆมันก็เหมือนลาเต้เลย พี่เป็นคนกินง่ายแล้วกินได้หลายอย่าง อย่างพี่นะพี่ผสมกับโปรตีนกิน แล้วพี่ก็เทน้ำเปล่าบ้าง บางทีก็ไม่ผสมนมอัลมอนด์หรอก แล้วก็ผสมน้ำเปล่ากิน พี่ก็ดื่มกินก็ปกติ ก็พี่ก็ไม่รู้สึกหรือว่า พี่ชินแล้วก็ไม่รู้ เจ๊มานานยังตอนนี้มา1ชั่วโมงแล้วนะคะ ใกล้จะไปแล้ว กินโปรตีนของ High Power Shot นะคะ ของ เข้าไปดูนะในที่ High Power Shot อะพี่กินมา2ปีแล้ว โปรตีนอะคืออิสลามก็กินได้เพราะว่าเป็นโปรตีนจากพืชล้วน ใน1ซองก็จะมีโปรตีน 15 กรัม 16 กรัม อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็กินวันหนึ่ง 30 กรัม แล้วก็กินโปรตีนจากอาหารเอา
ทั้งหมดจนเสร็จแล้วถึงติดต่อพี่กาย
มีท่ากล้ามท้องไหม โอ้โห มีเยอะมาก ใครถามเรื่องกล้ามท้องน่ะ มีเยอะมาก
มันเป็นรักที่
วันนี้ท่าที่พี่ลงออกกำลังกายอ่ะ ก็จะได้ core body ด้วย ก็จะได้กล้ามท้องด้วย การเกร็งลำตัวไปด้วย ได้ทั้งแขน ได้ทั้งขา เดี๋ยวลองไปดูนะ วันนี้ที่พี่ท่าพี่ที่จะลงอ่ะ พี่จะลงคลิปออกกำลังกายสักประมาณ สัก 5 โมงเย็นแล้วกัน 5 โมงเย็นเดี๋ยวพี่จะลงคลิปออกกำลังกายให้ ถ้าใครอยากได้ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะ ตอนพี่จะลงให้ทั้ง TikTok แล้วก็ IG ด้วย เผื่อใครอยากได้ ถ้าออกกำลังกาย อยากรู้ว่าทำยังไง อันนี้คือท่าที่พี่ออกกำลังกายอยู่บ้าน หนูเพิ่งมาใช่ไหมคะ พี่1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็ใกล้จะไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ 5:20 เรารอเชียร์ อันนี้กัน เราเชียร์แบดมินตัน today เมื่อวานดีใจมากเลยน้องเทนนิสเก่งมาก น้ำตาแทบไหลเลยคือเก่งมาก
ยิ้มเยี่ยวเหนียวเลย
โอ้แบบ ดีใจนึกว่าตัวเองไปแข่งแทน โอ้ไม่ใช่ <laughs> จริงดีใจจริงๆน้องเก่งมาก น้องเก่งมาก น้องแบบ โหแบบเต็มตามแล้วแบบมันเหลือแค่แบบไม่กี่สิบวินาทีสุดท้ายเองอะน้องเก่งมากคือแบบ คือใจแบบโหต้องใจขนาดไหนอะถึงจะนิ่งขนาดนั้นได้อะไรเงี้ย เก่งมากจริงๆ คือแบบเป็นเหรียญทองแรกของประเทศไทยเลยพี่รู้สึกว่าแบบ ถ้าพี่เป็นที่พี่เป็นแบบโอ้โหมีเงินเยอะๆนะพี่จะเอาเงินนะไปสนับสนุนเขาเลยอะจริงๆถ้าพี่รวย100 ล้านนะพี่จะบอกโอ้โหน้องเทนนิสคือ มันเป็นความภาคภูมิใจพี่เป็นนักกีฬาพี่เลยเข้าใจว่าเวลาคนเชียร์กีฬามันมีความสุขมากขนาดไหนพี่แบบ สุดยอดไปเลยเมื่อวานมันสุดยอดมากอะ จริงๆตอนเย็นเจ๊ไลฟ์อีกดีไหมคือตอนเย็นวันนี้ก็ไม่น่าจะได้ไลฟ์แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเชียร์ เราจะเชียร์แบดแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปออกกำลังกายให้นะคะวันนี้ อยากได้หมวกแบบที่3 <laughs> แบบที่3คงไม่ได้ทำผลิตออกมานะคะเพราะว่าเป็นรุ่นแบบ เป็นรุ่นพิเศษเป็นมีแค่พี่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยพี่ชอบพี่ก็เลยทำแบบ2แบบนั้นมา เห็นไหม7วินาทีสุดท้ายขนลุกมากใช่ไหมโหถ้าใครอยู่บ้านก็นี่อาจจะกำมือแน่นเลยจิกหมอนหรือจิกหมอนไม่ใช่ดูซีรีส์นะจิกหมอนดูลุ้นใช่ไหมกรี๊ดบ้านแตกอะเมื่อวานนี้แบบโหคนไทยทั้งประเทศมีความสุขมาก สมสุขมากจริงๆต้องบอกว่าน้องเทนนิสเก่งมากจริงๆ6เซียนเคยสร้างความสุขอุ้ยขอบคุณมากค่ะ อุ้ยใครให้แหวนเราขอบคุณมากค่ะ นั่งไม่ติดเลยใช่ไหมนั่งไม่ติดเลยใช่ไหม จริงอันนี้เรื่องจริงนะบอกว่า จริงๆกีฬาไทยจริงๆอ่ะนักกีฬาเราเก่งๆเยอะมากถ้าเราได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เราเชื่อว่านักกีฬาไทยเราไปได้ไกลมากจริงๆ
ถ้ากังวลเรื่องแคร์ต้องสูตรนี้เลยค่ะสารสกัดขิงและใบ
<laughs> จริง
ขมิ้นและน้ำมันมะกอกทุกสูตรกลิ่นหอมใช้
7วินาที7ปีใช่จริงๆเขาแบบ ใจเขามากอ่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะใครให้บอลลูนเรา แต่วันนี้นะ 5:20 เนาะเดี๋ยวไปเชียร์น้องเมย์กันอ๋อไปเชียร์แบดไปเชียร์แบดวันนี้นักกีฬาไทยใครแข่งนี้เราเชียร์หมดส่งใจไปเชียร์เนาะ ลุ้นมากๆนี่จะครบแล้วนะคะ จะ1ชั่วโมงแล้วจะ1ชั่วโมงวันนี้มานานมากนานมากจริงๆอ่ะวันนี้อย่าลืมนะ1ไปลืมไปเชียร์กีฬาไทยนะไปเชียร์แบดด้วยสอนเดี๋ยวพี่จะลงคลิปออกกำลังกายให้นะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่จะไปไลฟ์ใน IG ต่อนะแล้วก็ใครยังไม่ได้สั่งหมวกวันนี้ปิด pre-order นะคะวันสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะใครยังไม่สั่งรีบสั่งเลยนะ ส่วนใครที่สอบถามเรื่องเม็ดฟูทั้งสีเขียวทั้งสีแดงอย่าลืม add นะคะ add ไลน์พี่ไป @nootsara.13 นะ อย่าลืมนะเดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะบ๊ายบาย